เอ็มจาก Garena นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่พี่สื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่มาร่วมงาน Free Fire ICON Press Conference 2021 จริงๆก็เราก็จัดอะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆ แต่ว่าจริงๆหลักๆที่เราจัดงานวันนี้ขึ้นมาคือเราอยากรวม ถ้าความต่างจากพี่ๆหลายท่านที่มางานอื่นจริงๆ คือสิ่งที่ผมมองนะ มันคือเหมือนกับว่างานมันจะแยกเป็นแบบแคมเปญแคมเปญใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นไอคอนอะไอคอน as a whole คือเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะรวมผนึกกำลังว่านี่คือคอนเซปต์และสิ่งที่เราอยากส่งมอบภายในปีนี้ จริงมันมีอีกหลายแคมเปญที่เราอยากจะทำ ในปีนี้แต่เราอาจจะยังไม่ได้บอกมาได้อย่างเช่นตัวโปรเจกต์ของตัวนาคอมเนี่ยก็กับทีมเนี่ยก็เป็นอันที่เราเอามาเฉลยก่อน แต่มันก็จะมีอันอื่นที่ตามมาในปีนี้อีกมากมายคอนเซปต์ของการที่จัดงานนี้ขึ้นมาเขาเลยจะเฉลยว่า as a Free Fire icon คนเหล่านี้พี่ๆเหล่านี้หรือน้องๆเหล่านี้ก็จะเป็น image ที่ผลักดันไปพร้อมกับ Free Fire ในปีนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยครับ
อย่างปี 2021 มีอะไรพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมไหม
จริง ๆ ในปี 2021 เนี่ยผมมองว่าสเกลของการที่เรานำ digital entertainment ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยมันมากขึ้น ถ้าทุกหลาย ๆ ท่านอาจจะพอได้ยินชื่อมาบ้างในตั้งแต่ปี 2017 เนี้ยจริง moving forward มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่ต่างที่สุดคือสเกลของ quality ของสิ่งที่เราได้ทำออกมา ถ้าคนที่ตามจริงๆก็จะเห็นเลยว่าเราเริ่มมาตั้งแต่แบบจริงคือเรามีอย่างเช่น Free Fire New World ที่เราทำกับนาดาว
อืม
นะครับนาดาวมีแบงค์ทิติมีอะไรอย่างเงี้ยเจเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเราขยับมาเรื่อยๆ เรารู้สึกว่า เราอยากทำให้ภาพมันใหญ่ขึ้น มันมีคนมาร่วมงานมากขึ้นนะจริงๆก็นี่ก็เป็นผลหนึ่งที่เราถึงได้แบบได้ร่วมงานกับคุณยาย่าครับซึ่งปกติทุกท่านก็น่าทราบดีว่าจริงๆก็คือการที่ได้งานร่วมงานกับคุณยาย่าก็ต้องมีสเกลของการทำที่มันต้องคุณภาพถึงนะครับแล้วก็หลายๆท่านผมไม่ได้บอกว่าทุกอันมันอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่านี้นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราทำ ในฐานะบริษัทคือเรามองเห็นว่าอย่างน้องๆกลุ่ม Hot Shot ก็จะเป็นกลุ่มที่มีจุดเด่นที่คนละแบบกับน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าจริงๆแตกต่างกันนะคอม of course เราก็ต้องดันนะคอมไปในมุมที่เขาถนัดนะครับแล้วก็ยังมีความเป็น Free Fire ซึ่งทุกคนน่าจะทราบดีนะคอมตัวแรกนี้ตอนนี้ก็น่าจะเกิน 60-70 ล้านวิวละนะครับตัวที่ ผมคงพูดไม่ได้หยาบนิดนึง <laughs> แต่ว่าเราก็จริงๆ อย่างตัวคุณยาย่าคือผมอยากทำตอนนั้นนะคอนเซ็ปต์คือเราอยากทำ live action เพราะจริงๆ คือเกมของเรามันก็ action base เนาะคือมัน action base เป็นเกมอันดับหนึ่งที่เราติดยอดดาวน์โหลดมาตลอด แล้วอยากโชว์ความเป็น number one ของเรานิดนึงว่าแบบโอเค เราทำได้ขนาดนี้นะ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคน จริงๆ หลักๆ มันก็คือเหมือนกับว่าหลาย ๆ งานที่บางที่ท่านเจอผมคือผมจะพูดบ่อยมากว่า Free Fire เนี่ยผมอยากทำให้ จริงๆ ไม่ใช่แค่ผมทุกๆ คนในทีมอยากทำให้เป็นมากกว่าเกม จริงๆ ถ้าอธิบายขยายความตรงนี้มันก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราทำแค่ว่ามันเป็นแค่เกมคือสุดท้ายทุกคนก็โหลดเกมเล่นเกมแล้วก็จบ แต่จริงๆเรามองว่าทุกคนที่เป็นแฟนของเราเขาอาจจะต้องการเห็น
อืม
เกมมากกว่าแค่ entertainment form เดียวคือ playing game อ่ะคือมันอาจจะมากกว่านั้นในเชิงว่า โอเค you ดูหนัง Free Fire ได้ you สามารถ enjoy แบบทีวีโชว์สไตล์อย่าง Hot Shot ของเราได้ หรือดู live action ของคุณยาย่าหรือ action film จากทางคุณนคอมทีมคุณนุ้ยเลยแต่อะไรต่างๆ นานา คือเราอยากให้รู้สึกว่า Free Fire เนี่ยเป็น entertainment form ที่ผลักดันไปพร้อมกับ digital entertainment ของประเทศไทยจริงๆ
ค่ะ
อันนี้คือคอนเซปต์ที่เราทำมา
คาดหวังให้ปีนี้ Free Fire เข้าถึงกลุ่มผู้คนมากน้อยแค่ไหนครับผม
จริง ๆ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่า Free Fire เองก็ได้เดินทางมาไกลนะครับในหลายปีที่ผ่านมา ถ้าถามว่าอยากเข้าถึงคนกลุ่มไหน คือผมมองว่าตอนนี้ เรายังจะตอบคำถามเดิมของคำว่าไอคอนในอันแรกที่ผมพูดถึงคือ inclusive อะผมต้องการให้มันครอบคลุมถึงทุกๆกลุ่ม อันที่เราเข้าไม่ถึงผมก็อยากจะเข้าไปถึง ก็น่าจะสื่อได้จากหลายๆหลายๆท่านหลายๆพี่ๆน้องๆศิลปินหลายๆท่านที่เราเลือกใช้แล้วว่ามันก็คือเข้าถึง คนที่Free Fire ไม่เคยทำมาก่อน สไตล์ของคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำมาก่อน ใครจะไปเชื่อว่าเกม ในไทยก้าวมาถึงจุดนี้ในปีนี้ที่แบบมีหนัง live action ที่คุณภาพมันแบบฮอลลีวูดอ่ะ
อืม
คือสำหรับผมผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทีมทุกคนรวมถึงพี่ๆ production แล้วก็จริงๆ คือทางศิลปินหรือว่าดาราที่ตอบรับเรามา เพราะจริงๆ คือถ้าเขาไม่ตอบรับก็คงไม่ได้ร่วมงานกัน <laughs> ก็เลยคิดว่าอันนี้คิดว่าขอบคุณสำหรับโอกาส
อืม
แล้วก็ขอบคุณ คำติชมที่ทุกคนมีให้เกี่ยวกับตัวคลิปนี้ ผมเชื่อว่าตั้งแต่ 2017 มาเราทำอะไรผิดพลาดมาก็มีบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ในฐานะที่ ผู้เล่นหลายๆคนทั่วประเทศจริงๆก็ทุกเพศทุกวัยจริงๆก็เล่นเกมเราเยอะมากแล้วตอนนี้นะครับ
อืม อืมอย่างวันนี้เองน่าจะครอบคลุมทุกเป้าหมายแล้ว
ครับผม ครับผม
มันจะมีเป้าหมายอื่นอีกไหมคะ กลุ่มอื่น
จริงๆ อันนี้เป็นถ้ามองในเชิงของ ถ้ามองในเชิงของธุรกิจผมเชื่อว่า Garena เราคงจะไม่หยุดที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเราทุกคนในส่วนของรายละเอียดจริงๆ คือผมอาจจะแจ้งให้ไม่ได้นะครับ แต่ในเชิงการตลาดผมเชื่อว่า เป้าหมายต่อไปของเราคือเราอยากทำอะไรที่มัน amaze สำหรับคนอื่นมากกว่านี้ รวมถึงมอบโอกาสให้ วงการภาพยนตร์วงการเพลงหรือต่างๆได้ทำในอะไรที่เขาอาจจะไม่เคยทำจริงๆ คือถ้าพูดถึงในแบบหลายๆสิบปีที่ผ่านมามันก็มีละครมีหนังมีอะไรผมมองว่าความแตกต่างของการตลาดในที่นี้คืออย่างเช่น การที่เอามาพ่วงกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งในเชิงที่มันไม่ใช่เป็นแค่ad commercial เหมือนดูทีวีแล้วเห็นโฆษณาอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ค่อยมี ตรงนี้เลยอยากจะลองทำอะไรที่มันครีเอทีฟมากขึ้น ลองอะไรต่างๆ นานาที่เราไม่เคยทำครับ
ครับนอกจากที่เห็นในวันนี้ปีนี้ปลายปลายปีเราจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้อีกไหมฮะนอกจากที่แถลงข่าววันนี้แล้ว
จริงๆ อย่างที่พูดไปในวันนี้เลยจริงๆ Free Fire มันเป็นเกม global แล้วนะครับ ก็มีอยู่ มากกว่า 140 market อะก็ผมมองว่าในสิ่งที่เราจะเซอร์ไพรส์ในปีนี้
จ้ะ
คือน่าจะมีการร่วมมือกับ ระดับโลกหลาย ๆ คนในปีนี้ที่ต้องถึงเวลาก็จะแจ้งให้ผมเชื่อว่ามันจะมีอีกเยอะ และในระดับประเทศไทยเองก็จะมีอีกเพิ่มมากขึ้น แต่ผมแค่อาจจะขยายความว่า Free Fire มันเป็นเกม international แล้ว มันเป็นเกม global ผมมองว่าหลาย ๆ อย่างที่จะถูกเซอร์ไพรส์ให้กับแฟน ๆ คนไทย คือก็เป็นทั้งระดับโลกและใน local scale เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ผมเองก็ยังตื่นเต้นเลย แล้วก็มีหลาย ๆ ดีลที่เราพยายามจะทำอยู่ในต่อ ๆ ไปด้วยครับผม
งั้นฝากแล้วกันนะครับสำหรับ Free Fire
ก็ฝากทุกๆคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ถ้าใครยังไม่เคยลอง Free Fire ก็โหลดมาเล่นดูได้ ผมว่า แม้กระทั่งผมเองนะ ผมจริงผมก็เล่นเกม FPS มาตลอด จริงๆ ผมอยู่Garena มาผมก็เล่นแต่เกม FPS มาแม้กระทั่งตัวเองนะถ้าพูดถึงชีวิตส่วนตัว ผมเชื่อว่าเกมนี้มันเป็น genre ใหม่ genre Battle Royale เป็น genre ที่ มันเล่นง่ายจบไวถ้าเป็นในฟอร์มของมือถือ ผมเชื่อว่าถ้าลองเล่นดูอาจจะชอบ คนที่ให้โอกาสมันนะ Free Fire จะ user friendly มาก จุดเด่นที่ผมมองว่ามันดีต่อเทียบกับ ผลิตภัณฑ์อื่นก็คือผมมองว่า Free Fire มันเล่นง่าย แล้วก็จบไว user friendly แต่ในขณะเดียวกัน ceiling ของเกมมันสูงด้วย ก็คือเหมือนกับว่าถ้า you จะไปมืออาชีพ ก็สามารถเป็นมืออาชีพได้แต่ entry ที่จะเข้าไปมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นมันง่ายมากนะครับผมเลยมองว่าตรงนี้เองก็ถ้าใครเป็นแฟนของ e-sport ของ Free Fire ก็ฝากให้ติดตาม Pro League ของเราที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในช่วง Final นะครับก็มีการแข่งระดับมืออาชีพสำหรับน้องๆทุกคนที่มองว่า Free Fire เป็นถึงอาชีพสำหรับเขา แล้วก็สำหรับใครที่เล่นเพื่อความสนุกก็ enjoy content ต่างๆในปีนี้หรือต่อๆไปของ Free Fire ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำติชม ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยืนเลย
ขอบคุณค่ะ